คุณผู้ชมครับผมอยู่ที่งาน อว.แฟร์ นะครับของกระทรวงอุดมศึกษาและวิทยาศาสตร์นะครับผมมาที่งานนี้เพื่อที่จะมาชมว่ามีผลงานทางวิทยาศาสตร์อะไรที่น่าสนใจบ้างโดยเฉพาะผลงานของคนไทยนะครับเราอยู่ที่หน้าบูธหนึ่งนะครับของบริษัทที่ชื่อว่า NBSPACE นะครับบริษัทนี้น่าสนใจมากเป็นบริษัทของคนไทยเพราะคำว่า NB เนี่ยย่อมาจาก
North Bangkok ครับผม
North Bangkok ก็คือพระจอมเกล้าพระนครเหนือนั่นเองนะครับเป็นนักศึกษาจบมาจากพระจอมเกล้าพระนครเหนือ
ใช่ครับ CEO
เมื่อกี่ปีมาแล้วครับ
ของเราจบเมื่อประมาณ 10 กว่าปีที่แล้วแล้วครับ จบปโท
CEO จบมา10 กว่าปีที่แล้วแล้วรุ่นคุณนี่คือ
ผมกำลังเรียนอยู่เลยครับพระนครเหนือ
เอากำลังเรียนอยู่เลยเอ้านี่เป็นนักศึกษาอยู่เลยอ๋อแสดงว่าบริษัทนี้เขาร่วมมือกันกับพระจอมเกล้านครเหนือ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ร่วมมือกับสถาบันอะไรอีกบ้างครับ
หลาย ๆ สถาบันเขาเป็นลูกค้าเราครับ
ครับ
เราก็
มีอะไรบ้างครับมีนาริส
ทั้งนาริสทั้งจิสด้าแล้วครับ แล้วก็
จิสด้าด้วยนะครับ
ทั้งต่างประเทศก็มีซื้ออุปกรณ์จากเราไปอยู่
ใช่ สิ่งที่โชว์อยู่ตอนนี้นะครับคือดาวเทียมครับ นี่คือ CubeSat นะฮะ เป็นดาวเทียมขนาดจิ๋วคุณผู้ชมเคยเห็นดาวเทียมที่แบบว่าสูงแค่2 คืบนี่ไหมฮะโอ้เล็กมากๆผมเมื่อก่อนผมเคยเห็นแต่ดาวเทียมแบบดวงใหญ่ๆ
ครับ น้ำหนักเยอะมาก
ดวงแบบ
อาจจะเท่ารถบัสคันหนึ่งเลย
ก้อนใหญ่ๆ
ใช่ครับ
ขนาดSpaceX เนี่ยขนไปปล่อยได้ทีหนึ่งเนี่ยยังไปได้แค่ประมาณ50ดวง
ใช่ครับ
เพราะมันกินพื้นที่มากใช่ไหมฮะแต่ถ้าเป็นไซส์เล็กๆแบบนี้เนี่ย
ครับ
สามารถไปได้หลายร้อยดวงเลยนะฮะ
ใช่ครับ แล้วก็ปล่อยไปเป็น
ปล่อยทีเดียวได้หลายร้อยดวง ทำไมเราถึงทำดาวเทียมเล็กขนาดนี้ได้ครับ
ก็จากดาวเทียมขนาดใหญ่อะครับ
ครับ
มันมีต้นทุนในการผลิตและการปล่อยค่อนข้างสูงนะครับ
ใช่
อันนี้พวกเราก็นำเทคโนโลยีนี้ครับมาจากต่างประเทศ
ครับ
เพื่อพัฒนาให้เด็กๆในปัจจุบันนะครับ
ครับ
ได้เรียนรู้เกี่ยวกับเทคโนโลยีอวกาศ
ครับ
มากขึ้นเกี่ยวกับดาวเทียม
ครับผม
ก็จะเลยย่อไซส์มันลงมาให้เหลือประมาณ1 unit ครับ1 unit ของเราเนี่ยประมาณ
โอ้
10เซนติเมตร
ครับ
ครับ เป็นลูกบาศก์ 10เซนติเมตร
นี่ อย่างตัวเนี้ยคือดาวเทียมขนาด3 unit นะฮะ1 unit คือแค่นี้ครับคุณผู้ชม นี่แค่นี้ฮะเป็นก้อนสี่เหลี่ยมจัตุรัสแบบนี้เลย
ใช่ครับ
เขาถึงเรียกว่า CubeSat
ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะ CubeSat ก็คือเป็นดาวเทียมก้อนสี่เหลี่ยมเล็กๆอย่างนี้
ใช่ครับ
อย่างตัวนี้ก็คือ3 unit
ครับ
พอมันเป็นดาวเทียมดวงเล็กๆเนี่ยมันจะใส่อุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือลงไปได้เหมือนดาวเทียมดวงใหญ่ๆไหม
ก็อยู่ที่ขนาดและ ปริมาตรในการใส่ด้านในครับ
ครับ
ว่าระบบของเราจะใหญ่ขนาดไหนและความซับซ้อนเยอะขนาดไหน ครับ
ใช่ไหมฮะคืออาจจะซับซ้อนได้ไม่เท่าดวงดาวเทียมดวงใหญ่ๆ
ใช่ครับ
แต่ว่าเราก็สามารถออกแบบทุกอย่างให้มันเล็กลง
ใช่ครับ
เพราะเทคโนโลยีสมัยใหม่ก็สามารถทำทุกอย่างให้เล็กลงได้แล้ว
ใช่ครับ
นะฮะอย่างเมนบอร์ดหรือว่าตัวชิปที่จะทำงานกับ ดาวเทียมดวงนี้นะฮะ
ใช่ครับ
อย่างของบริษัทเอง NBSPACE ทุกวันนี้ก็ออกแบบมาจนเล็กจิ๋วได้แล้ว
จนเล็กมากเลยครับเมื่อก่อนที่วิทยุสื่อสารก็ยังเป็นเครื่องใหญ่
นะฮะ
ๆ อยู่ ตอนนี้ก็ย่อลงมาได้เหลือเครื่องประมาณบอร์ดเข้าบัตรเครดิตเองครับ
โอ้โห นะฮะเรียกได้ว่าอีกหน่อยเนี่ยนะฮะโลกเราเนี่ยมองมาจากด้านนอกเนี่ยเราจะเหมือน จะเหมือนก้อนก้อนหนึ่งซึ่งมีแมลงวันตอมเต็มไปหมดเลย
ใช่ครับ ทุกวันนี้ก็เป็นแบบนั้นแล้วครับ
นะ เป็นแบบนั้นอยู่เลยนะเฉพาะทุกวันนี้เฉพาะของอีตาอีลอนมัสก็ 6-7 พันดวงเข้าไปแล้ว
ใช่ครับ
นะฮะนี่ยังไม่รวมของคนอื่นอีกประเทศไทยตอนนี้เรามีดาวเทียมกี่ดวงตอนนี้เรามีประมาณกี่ดวง
ตอนนี้เรามีอยู่
เอาทุกหน่วยงานเลยประมาณ
ก็ประมาณ 4 ดวงแล้วครับ
4 ดวง 4 ดวงใช่ไหมครับแล้วตัวนี้เนี่ยเคยทดสอบจริงไหมครับว่ามันสามารถใช้จริงได้
ใช่ครับ
บนระดับชั้นบรรยากาศนั้น
ตัวนี้ครับเราได้ทดสอบสภาวะในโลกหมดแล้วครับ ว่ามันทดสอบในเครื่องทดสอบอะครับ
ฮะ ครับ
ตอนนี้เรากำลังจะเตรียมปล่อยในปลายปีนี้ครับ
อ๋อปลายปีนี้จะทดสอบของจริง
กำลังจะส่งของจริงขึ้นไปครับ
เดี๋ยวจะรู้ว่าวัสดุที่ใช้ทำดาวเทียมตัวนี้ก้อนสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมแบบนี้มันจะอยู่บนชั้นบรรยากาศแบบนั้นได้ไหม
ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะอันนี้คือวัสดุที่ต้องออกแบบพิเศษใช่ไหมครับ
ใช่ครับ เพื่อเป็น space grade เพื่อทนต่อรังสีและอุณหภูมิบนชั้นบรรยากาศครับ
นี่นะฮะโอ้โหบนนั้นนี่อุณหภูมิสูงนะ
ใช่ครับ
200กว่าองศาได้ไหม
ประมาณอยู่ในช่วงตั้งแต่มีติดลบด้วยครับ
ฮะ
อยู่ในช่วงลบ20องศาถึง80องศาครับ
อ๋อขึ้นอยู่กับโดนแสงแดดไม่โดนแสงแดด
ใช่ครับอยู่ในมุมมืดหรือว่ามุมสว่างของโลกครับ
อ๋อ แต่ยังอยู่ในชั้นสุดท้ายของชั้นบรรยากาศโลกก็ยังไม่ถึง100ใช่ไหมฮะยังไม่เกิน 100
ยังไม่ถึง ยัง
แต่ถ้าเลยออกไปนี่100 200เลย
มีโอกาสถึงครับ
ใช่ไหมฮะโอ้โหรุนแรงนะครับเพราะฉะนั้นวัสดุต้องดีมากๆมันเลยทำให้ดาวเทียมเห็นดวงเล็กๆนี้บางคนอาจจะนึกว่าเอ๊ะโอ้ยเดี๋ยวนี้ทำดาวเทียมดวงเล็กๆแล้วลูกหนึ่งคงไม่กี่ตังค์
ใช่ครับ
1U 1U อันเท่านี้ กี่บาทครับ
ก็ใช้งบประมาณในการสร้างนะครับ5 ถึง 10 ล้านครับ
5 ถึง 10 ล้านบาทคุณผู้ชมโอ้โห ตอนนี้หลายคนฝันสลายแล้วนะ หลายคนฝันสลายไปแล้วเอ้ยเรากะว่าเราจะมีดาวเทียมสักดวงหนึ่งส่งขึ้นไปเล่นๆนะฮะ5 ถึง 10 ล้านเลย
แต่ว่า
ใช่ครับผม
มันแพงตรงไหนครับ
ก็แพงด้านอุปกรณ์ด้าน space grade ครับ อย่างตัวสื่อสารเนี่ยครับ
ครับ
เราใช้ระบบสื่อสารคล้ายๆกับวิทยุสื่อสารปกติเลยนะครับ
ครับ
แต่ว่าทำให้มันมาส่งถึงโลกได้เนี่ยก็เป็นเรื่อ้งของเทคโนโลยีที่ต้องเข้าใจมานิดนึง
โอ เรื่องของกำลังส่งใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ซึ่งจะต้องสูงมากๆนะครับแล้วตัวมันเองก็ต้องรับการสื่อสารได้ด้วยแล้วส่งกลับได้ด้วย
ได้ครับ
ใช่ไหมครับโอ้โหนี่ฮะเขาก็มีหลายขนาดให้เลือกนะครับ 1U เนี่ยถ้าไม่พอเราใส่อุปกรณ์ไม่พอเราก็สามารถเพิ่มเติมลงไปเป็น 2U เป็น 3U เป็นแท่งทรงยาวๆแบบนี้หรือจะเป็น 6U นี่แบบนี้ก็ได้
ได้ครับ
นะฮะแต่คุณผู้ชมอันนี้เขายกตัวอย่างให้ดูนะครับในภาพนี้เนี่ยมีเลนส์กล้องฝังเข้าไปอย่างนี้นี่คืออันนี้ยกตัวอย่างเฉย
ว่ามีพื้นที่ใส่ตัวอื่นได้
ว่าคุณ สามารถใส่ฮาร์ดแวร์ใหญ่ๆเข้าไปได้นะฮะแต่เอาจริงๆดาวเทียมไม่มีดาวเทียมดวงไหนใส่กล้องแบบนี้ลงไปนะ
ไม่มีครับ
เพราะคงไม่มีใครไปหมุนซูมอยู่บนอวกาศขนาดนั้น
ใช่ครับ
<laughs> มันน่าจะยากนะฮะเขาจะทำเป็นกล้อง fix ขึ้นมาดีกว่า
น่าจะยากต่อการซูมข้างใน ใช่ครับ
นะครับโอ้โหน่าสนใจตอนนี้มีลูกค้ายังครับบน NBSPACE เนี่ย
ก็มีลูกค้ามาติดต่อแล้วก็เราให้คำปรึกษาเขาอยู่ครับเลยเจ้า
ครับผม
ทั้งมาเลเซียทั้งเกาหลีใต้ก็เป็นลูกค้าของบอร์ดการสื่อสารดาวเทียมขนาดเล็กของเราครับ
นี่ อ๋อส่วนใหญ่เขาไม่ได้ซื้อทั้งลูก
ใช่ครับ
เขาซื้อบอร์ดการสื่อสาร
เขาซื้ออุปกรณ์ภายในของเราไปดีกว่า
นะ อุปกรณ์ภายในแสดงว่าทีเด็ดของ NBSPACE บริษัทของคนไทยนี้นะครับแสดงว่าเขาสามารถออกแบบบอร์ดการสื่อสารได้เล็กมากๆแล้วก็มีประสิทธิภาพดีมากๆนะชาวต่างชาติถึงมาซื้อไปใช้เลย
ใช่ ใช่ครับ
นะฮะถือว่าดีมากๆนะครับในอนาคตมันจะราคาถูกลงไหม
ผมอยากให้มันถูกลงจนขนาดที่บุคคลทั่วไปที่อยู่งานกาชาดเนี่ยครับเป็นรางวัลที่2ก็สามารถจับเป็นของขวัญงานกาชาดได้เลยครับ
ผมชอบน้องมากๆเขาจะเอาดาวเทียมเนี่ยไปเป็นรางวัลในงานกาชาด ไอไปอยู่ไอ้ต้นสอยดาว
ใช่ครับ
งานกาชาดมีสอยดาวใช่ไหม
ใช่ครับ
สอยดาวแล้วได้ดาวเทียมจริงๆนะ
ใช่ครับ
แล้วเขาจะมีเงินฝากไปปล่อยบนอวกาศไหมฮะ
ผมอยากให้มันเป็นเทคโนโลยีที่ครอบคลุมระดับที่ว่าจ่ายภาษี 5% คือ 5,000 บาทอย่างนี้แล้วสามารถจ่ายให้ดาวเทียมขึ้นไปอยู่วงโคจรได้เลยครับ
ฮะ โอ้โหทำได้ถึงขนาดนั้นนี่สุดยอดนะ
อยากให้เป็นเหมือนโทรศัพท์ Samsung Hero สมัยเนี้ยครับที่สมัยก่อนโทรศัพท์ปุ่มกดของเราราคาเป็นแสนๆ
โอ้โห น่า
ตอนนี้เหลือ Samsung Hero เหลือเครื่องละ700กว่าบาทเนี่ยครับ
นี่แน่นอนครับเทคโนโลยีทุกอย่างนะครับเคยมีราคาสูง ถึงวันหนึ่งเนี่ยมันถึงจุดคุ้มทุน economy of scale มันก็สามารถมีราคาที่ถูกลงมาได้ในอนาคตเนี่ย
ใช่
บ้านคนหรือบริษัทห้างร้านบริษัทธุรกิจเอกชนบางคนอาจจะมี ดาวเทียมเป็นของตัวเองก็ได้ถูกไหมครับ
ถูกต้องครับ
โอ้โหนี่สุดยอดนะครับนี่คือหนึ่งในผลงานของคนไทยนะครับสร้างดาวเทียมดวงเล็กๆแบบนี้ได้
ใช่ครับ
NBSPACE ครับ
ครับแล้วก็
ขอบคุณนะครับ
ผมขอฝาก
ช่วงท้ายฝากอะไรครับ
เพิ่มเติมนะครับตอนนี้พวกเรานักศึกษาจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือนะครับ
ครับ ครับ
กับ มูลนิธิยูนิเซกนะครับได้ทำการพัฒนาดาวเทียมขนาดเล็ก NAXAT 3 เป็นดาวเทียมขนาด1 unit นะครับ ก็ฝากติดตามทั้ง Instagram แล้วก็ Facebook ด้วยนะครับพิมพ์ได้เลยครับ NAXAT 3 ขอบคุณครับ
นี่นะฮะปลายปีนี้ใช่ไหมครับขึ้นไป
ปลายปีนี้จะส่งเป็น NAXAT 2 ขึ้นไปครับ
NextSat 2 ก่อนแล้ว NextSat 3 ก็กำลังพัฒนาอยู่
ใช่ครับ โดยนักศึกษา 100% เลยครับ
เป็นโครงการต่อไป
ใช่ครับ
นะครับโอ้นี่ฝากเป็นกำลังใจให้ทีม เยาวชนคนไทยด้วยครับ
ได้ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับ
ล้ำหน้าโชว์